ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พูดแล้วลุงอำนวยอยู่บ้านแพงนะครับ
ลุงอำนวยอยู่บ้านแพงจ้ะลุงอำนวยอยู่บ้านแพงจ้ะ
ลุงอำนวยอยู่บ้านแพง คือว่าไปสระบุรีล่ะ
บ่ไปดอกจ้ะ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ใครได้ดูบรรยากาศลำเรื่องต่อกรบ้างครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเอาพี่อำนวยมาเล่นแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับนะว่าฉากนี้เนี่ยทางคุณพ่อ การชัยนะครับจะถามน้องนะว่าอยากเกิดเป็นอะไรนะครับอยากไปหาใครนะครับ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่า ไอ้อำนวยอยู่บ้านแพงจ้ะนะครับนะโอ้เมื่อคืนนี้สนุกมากๆครับทุกคนเนาะต้องบอกด้วยว่ากระแสไอ้อำนวยเนี่ยยังอยู่แล้วก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับยิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเอามาพูดอีกเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหยิ่งเพิ่มทวีคูณความดังของไอ้อำนวยครับยกความดีความชอบนะครับให้กับไอ้อำนวยไปเลยเนาะซึ่งต้องบอกว่านะครับสาวลาวเนี่ยโอ้โหโดนคนไทยเนี่ยต้มคืนแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คนไทยเขาโด่งดังกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้อำนวยเองคนที่เอาเพลงนี้มา cover กันเนี่ยเขาก็โด่งดังกันไปนะเมื่อก่อนเขาบอกว่าลาวต้มไทยตอนนี้ไทยเนี่ยต้มลาวคืนแล้วนะซึ่งตอนนี้ทัวร์ก็ไปลงสาวลาวนะครับนะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยบรรยากาศลำเรื่องต่อกรสนุกสนานมากๆอุ๋งอิ๋งมาในชุดสีเขียวสวยงามสง่ากันเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งน้องเนี่ยโอ้โหถ่ายรายการเสร็จแล้วก็บินตรงกลับมานะครับเพื่อที่จะมาขึ้น บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็โชว์ออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับทุกคนนี่แหละคือความคุณภาพคือความหมั่นฝึกซ้อมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นมุกตลกตบมุกอะไรน้องก็ทำได้หมดนะครับต้องบอกได้ว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆและเมื่อวานนี้หลายคนคงได้ดูรายการก็มาดีครับนะครับต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งทำได้ดีมากๆแล้วก็ช่วงที่เวลาร้องไห้นะครับทุกคนอันนั้นก็คือออกมาจากความรู้สึกน้องเองเลยนะครับนะแล้วก็เมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสเนี่ยอุ๋งอิ๋งคือร้องสดได้เพราะมากจริงๆครับคือต้องขอชื่นชมในความนิ่งของอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนคือเมื่อก่อนเราจะเห็นแววตาของน้องด้วยความที่ไม่มั่นใจเนาะจากเด็กบ้านๆนะครับทุกคนที่ เพิ่งมาออกทีวีพูดกันอย่างนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามารายการทีวีน้องก็ยังมีความที่แบบว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่นักนะครับแต่ณปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งเก่งขึ้นมากและมีความเป็น professional มากยิ่งขึ้น นะครับไม่ว่าใครจะตบมุกหรือว่าใครจะถามอะไรมาอุ๋งอิ๋งตอบได้หมดโดยเฉพาะกับนักข่าวนะครับน้องเนี่ยสามารถตอบได้แบบว่าโอ้โหลื่นไหลมากๆแล้วก็ คิดไม่นานในการตอบนะครับอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนที่มีไหวพริบเนาะมีไหวพริบมีความจำที่ดี นะครับมีความจำที่ดีมากๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ ทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับการเป็นหมอลำเนี่ยการมีลูกล้อลูกชนอะไรต่างๆอุ้มมองว่าต้องเป็นคนเร็วต้องเป็นคนที่มีสมาธิดีถึงจะทำออกมาได้แบบนั้นถ่ายทอดออกมาได้แบบนั้นนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เห็นการตบมุกของอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อการชัยแล้วเนี่ย โอ้โหน้องเก่งขึ้นมากเนาะต้องบอกงี้ว่าน้องเก่งขึ้นมากๆนะครับภูมิใจนะครับเชื่อว่าหลายคนภูมิใจ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยภูมิใจที่น้อง ก้าวเข้ามาเป็นหมอลำที่กำลังเขาเรียกว่าอะไรสะสมชั่วโมงบินแล้วตอนนี้น้องกำลังเป็นมืออาชีพ ที่ไม่ว่าใครก็อยากร่วมงานด้วย เนาะทุกคนอันนี้คือต้องเป็นแบบนี้นะศิลปินคุณภาพต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่จะไปจำเนื้อผิดผิดถูกถูก แล้วก็ มันไม่ใช่ผลดีอะนะครับทุกคนการที่จะมาสร้างกระแสแบบนี้หลายคนบอกว่าเขาสร้างกระแสใช่ไหมครับส่วนตัวอุ้มมองว่าไม่ได้สร้างนะ อุ้มมองว่าเขาไม่ได้สร้างเขาจำผิดจริงๆ นะครับเพราะว่าแววตาเขาในตอนที่เขาร้องเนี่ยเขาจำผิดจริงๆเราเราคิดว่าแบบนั้นถ้าเกิดว่าเป็นการสร้างกระแสแล้วเป็นกระแสทางด้านลบ นะครับคือ เอาจริงๆนะจะขายขำหรือว่าอะไรอันนี้เราไม่ทราบนะครับถ้าขายขำเนี่ยอยู่ได้ไม่นานแต่ขายคุณภาพอยู่ได้นานบอกแค่นี้นะครับนะแล้วต้องบอกด้วยว่านะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยรู้จักเล่นกับกระแสเนาะน้องรู้จักเล่นกับจากกับกระแส นะครับรู้จัก ว่าอะไรที่แบบเป็นแนวโน้มที่ทำให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีซีนมากยิ่งขึ้นอุ๋งอิ๋งก็เอามาเล่นนะครับอย่างเพลงที่สาวลาวเนี่ยเขาร้องผิดใช่ไหมครับแม่พรก็ได้มีการ cover เพลงนี้ สวีวีวีเนาะจนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้กด repost ของแม่พร หมอลำเพชรลำเพลินนะครับคือน้องเป็นคนที่ไม่มีอะไรปิดกั้นน่ะอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ เห็นอะไรที่ตัวเองชื่นชอบหรือว่ากำลังเป็นไวรัลน้องก็แชร์หมดนะครับ น้องเป็นแบบนั้นจริงๆครับทุกคนน้องน่ารักมากนะครับน้องไม่ได้ปิดกั้นว่าวงนั้นวงนี้ฉันจะไม่แชร์ให้อุ๋งอิ๋งแชร์หมดอย่างคลิปแม่พรอุ๋งอิ๋งยังไปกด repost ให้เลยนะครับในแอปพลิเคชัน TikTok นะครับแล้วก็ของน้องเพลงเองของใครเองก็แล้วแต่ของพี่บิวจิตเองซึ่งเป็นคนละค่ายอย่างคุณแพรวพราวเคยบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาไม่แชร์หรอก ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาไม่มาสนับสนุนหรอกคนละวงกัน แต่อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ครับน้องคือคนที่พร้อมที่จะพร้อมที่จะเปิดเป็นน้ำที่ไม่ได้เต็มแก้วอุ๋งอิ๋งเป็นน้ำที่อยู่แทบจะก้นแก้วด้วยซ้ำตลอดเวลาน้องพร้อมเรียนรู้กับอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะเห็นได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ฝึกซ้อมใส่หูฟังเพลงใหม่เพลงเก่าเนี่ยอุ๋งอิ๋งแกะตลอดเวลานะครับเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นสมแล้วแหละที่เขาเรียกว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เนาะสาวน้อยมหัศจรรย์ต้องเป็นแบบนี้จริงๆน้องเป็นโลโก้ของคำว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ของจริง ไม่เฟก ไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีอะไรที่ปรุงแต่งนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เราเราเราเรียกว่าแบบนี้เลย นะครับ อุ้ยมสัมผัสมาแล้วทุกคนน้องคือสาวน้อยมหัศจรรย์ตัวจริงเสียงจริงนะครับเราไม่เคยเจอแบบนี้ แล้วน้องเป็นคนที่ไม่ปิดกั้นอะไรเลยไม่ปิดกั้นวงอื่นเลยเห็นอะไรดีแชร์หมดไม่มีความอิจฉาริษยาใครนะครับนะอ่ะอันนี้พูดเยอะไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า สำหรับเรื่องราวของเมื่อคืนเห็นแล้วน่ารักนะครับใครใครชมรำเรื่องต่อกรบ้างเมื่อคืนนี้สนุกไหมครับคอมเมนต์มาหน่อยนะสนุกสนานมากสำหรับเมื่อคืนนี้แล้วก็อุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นคนที่พร้อมทำทุกอย่างบนเส้นทางนี้จริงๆนะครับเมื่อวานนี้ไปออกรายการเสร็จก็บินตรงมาต่อที่ขอนแก่น นะพร้อมทำทุกอย่างบนเส้นทางนี้จริงๆเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับต้องขอชื่นชมแล้วก็วันนี้นะครับมาที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยอุ๋งอิ๋งได้มาลัยล้นคออีกเช่นเคยนะครับพอพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คือเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นมาลัยด้านหน้าเวทีติ๊บด้านหน้าเวทีนะครับล้นคอกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้นะครับไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนเนี่ยแฟนคลับก็คือให้การตอบรับตลอดเวลาเลยเมื่อวานนี้มีชุดใหม่ด้วยเนาะที่ เอฟ ซี แฟนคลับนำมาให้น้องนะครับน่ารักมากๆแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยรอคอยของแม่หมีภูนะครับซึ่งแม่หมีภูเนี่ยจองลำโพงข้างขวาไปแล้วนะแล้วก็บอกว่าเตรียมไปพบอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเร็วๆนี้ นะครับคิดว่าแม่หมีภูต้องมีคอนเทนต์หรือต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องแน่ๆเราคิดไว้แบบนั้นแล้วก็เมื่อวานนี้แม่หมีเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์น้องด้วยนะครับในรูปภาพที่น้องอ่าถ่ายคู่กับโลโก้ช่องสามนะครับเห็นโมเมนต์น่ารักเห็นโมเมนต์เดิมๆเก่าๆที่กำลังจะกลับมาแล้วเราก็อดนึกถึงไม่ได้อดคิดถึงไม่ได้นะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้น้องในทุกๆการเดินทางในทุกๆหน้าที่ด้วยกันแล้วกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้บ้านก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับที่บ้านก็คือโอ้โหคึกคักกันหนักมากนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับรักทุกคนนะครับ
ลุงอำนวยอยู่บ้านแพงจ้ะลุงอำนวยอยู่บ้านแพงจ้ะ
ลุงอำนวยอยู่บ้านแพง คือว่าไปสระบุรีล่ะ